วันนี้เบิกทรัพย์ก็เมื่อคืนฝันดีนะครับเนาะอยากจะแบ่งปันนะครับอยากแบ่งปันอ่าเอบวันนี้ครับเบิกทรัพย์วัสดีค่ะครับผมวดที่แล้วตรงๆสามวดสามแสนถือว่าหลายหรอกเพราะว่า,าเบิกทรัพย์ขอปูขอยาไว้เนาะก,กับสิเปิดเผยให้ฟังลูกหลานของเงินสักล้านนึงเด้อว่าสันในฝันใช่ไหม ขอจริงๆมีนะ oh. ขออีดีมีนะพวบอกไป <Hey. S 1> ว่าขอไปกับพวกขอหลายแต่ก็ล้านหนึ่งมาสั่นแต่ว่ากัต้องล้านหนึ่งมาสั่นเพราะว่าเห็นหลายอย่างหลายแนวลูปกปู้เอยขอทุนสักล้านหนึ่งมาสั่นแต่ไม่ได้เนาะครับด้วยสีบังเอิญด้วยสีปาฏิหาริย์แล้วแต่สีคิดเนาะแต่ว่าเบิกทราบคิดว่าปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิกทราบศักดิ์คา Hmm. อันนี้คัดท่าชวนตวเนาะค่ะปรได้นชวนค้งนง่ายหรือว่ามัตสึท่านั่มครับแต่ว่าสีแดงปันแค่ตัวเลขแต่ว่าสําหรับผู้ใดจะมาไหวกับผู้ใดคัดเนาะผู้พูถือเลขน้ามลายเทียว่านคนา้นไต่ตัวมากสายไตย่ตทวมากครับผมเบิกซับประสันซื้อเลขซื้อจังไดกับผู้ถือมาถูกมาถูกกับเบิกซับถูกทุกงวดเลยเปนว่ะ ถูกทั้งไทยทั้งซาลาวสารทุกทุกวดเลยดวงเข้ากันมากอยากไปมากคนว่าบ้านนี้บ้านนี้เบิร์กซบกันเลยววาซาถูกปูกระยาคนจองมหากันกับลายปูลายข่วนบนถือคนมีนำใจกัขอให้ขึ้นไปหาลอยเท่าพันเท่าเด้อให้แกได้ทูกแกได้ยากให้ถือเลขตลอดตลอดถือน้ำปูน้ำยาเฮาแานซัดท่าปูยากับขอให้สำเร็จ เพื่อนอะถือเพื่อนอะกระถมทีห้เพื่อนมาตั้งศาลหายสินะตั้งหอตั้งง้อห้แล้วก็มาหลวง้างพญานาคนั่งสินะแต่ขอให้เพื่อนทุกคนเด้เวลาไหวนะขอให้ตลอดเพราะว่าเพื่อนมีน้ำใจสรงมาเนาะเพื่อนศรัทธาเพื่อนถือเรกวาง่ายๆเพื่อนเลยสรงมาให้บางคนก็ว่าติดต่อเบอร์ตามก็ได้อยากมาไหวเนาะค่ะศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่ 0928618214ค่ะพูดดูดูแนวเพราะว่าเบิดซับเครื่องนี้มันบ่คอยอันเสียงบ่ดังแอดไลนเอาก็ได้เนาะเสียงบ่ค่อยดังนะโทรศัพท์เพื่อนพ่อจ๋าพูดดูดูนะจ๊ะแต่ว่าทั้งเคียรเมื่อวานเขาพอได้รับเนาะครับเมื่อวานค่อยเอาเมื่อวานก็โดดน้ําไปแล้วโดดไปแล้วกต้องเคียร์ผลว่านอืม 9 2่้างหนึงปดางะเครื่องนี้ก็ได้บ้านนี้เป็นอย่างคือโดดน้ำเบิดทราบบนไว้สามงวดถือเรื่องสามงวดบนโดดน้ำเัื่งสามงวดนะคะอมว่ากัะโดดสองเขียแม่บมอแร่งโดดอีกพี่น้องคือขอทุนตองงวดร้อมกฟันอะไรได้มือขึ้น ฝันวาอันสองเคียแล้วสบัสฟังฝันรอบแดดธนะฝันวาเมื่อบ้านที่ยูอุบุนบานเกิดมาจากร่วมพี่ร่วมน้องเอ๊ดกับเขากับนามกินกันยุเยี่ยนน่ะพี่น้องป้องปลายกับไปพากันยูต่างวโดนแมงในความฝันยูดเดยเดือนนึงแล้ว ได้ว่าอีแมวสันกวยสีกราบอุดรล้วอยู่โดนนะสิพ่อเดือนเราได้อยู่อุบุนนี่วสันแมนอยู่คนได้ว่าให้เมื่อน้ำในเด้อคนได้ว่าเอาสีมาหน้ำดีบ่วสันเพิ่นก็ได้ว่าไปน้ำอยู่คนว่าอยู่อุบลโดนแล้วคนได้ว่าใครใครครับจะไปด้วยแม่โอ้บาทนี่ก็เลยอันกิมเข่ากิมน้ำกันซักกอนนอนจะคื่นนอกวสันผ้าก็นอนอยู่เงี้ยเห็ดกับเข่ากับน้ำกินกันแซวสะ ดีย๋ยวอการเด่นกันมีความสุกล้ายเนาะคะ่ะคันฟันเทียดได้มันเสีออกทะเบียนบ้านเนาะค่ะเนาะคือหนึ่งหาซีเนาะคะ่ะทะเบียนบ้านอันนี้คือต้องหวดไว้กับเมื่อวานเนาะไปโดน้ำกับมา,บา,า,มบมาจุดถูกแดงเจ็ดแปดเจ็ดเนาะคะ่ะเจ็ดแปดเบิกทรัพย์ะมัคอยู่เพราะว่าเป็นทะเบียนรถกิง้งมันบอกขั้นออกังวดที่แล้ว็มัดอยู่คึอมักอยู่ เจ็ดแปดเจ็ดนะคะจุดถูกใจละกาม,มากม่าฝันตรงหัวมือขึ้นนี่และท้เปียนบาทฝันจะได้มันมักสีอ,อกมัตสีอ,อกอันซิบซีหาซีหรือบวกกเนื้องานล้ะแม่พี่น้องแต่ว่าหันมาข้าขยายให้บาทนี่ตื่นเกิดมาขอางหนามห้องกะตีหนึ่งตัวห้านีประสาทฝันช่วงตีหนึ่งนะคะ บัดนี้ก็เลยมาเขาแนะนำไปนอนต่อฟันอีกวันนี้ฟันเราไปบุรีรัมยาน้องสาววันนี้น้องสาวไปขายอันเข็มตะลุกอยู่ขานข้างขายได้บ่ละน้องมาสั่นอันขายได้ยุเร่มาสั่นแต่ว่ามันบ่คอยเห็นกำไรแมวมาสั่นเอาคือ้นไปขายของน้ำใหญ่กันบ่เห็นกำไรเรื่องเสื้อใหญ่สิหายรอกมาสั่น ู้ละซี่ร้อยวัดสันสองคนสี่หายแปดร้อยวัาสันนี่สิจ้างหมอว่าสันให้ฝันะนนไะฝันหลอกสองนาะค่ะเนาะบารนีเพิ่นกันเล่ยว่าขายคนก้อนยุนี่กับพ่อไปเรื่อยย่ว่าสันบานนีพากันเก็บขวางอีกได้บ่เนียนั่งนัอ่งอันมึงพากูมานพู้ที่ร่ำเมียังพากูไปอุบลททำไมอีแม่ครับอันัวกรายุทาอายุอุบุเบิดว่าสันธาอายุเงี่ยมเปนว่าสัน ยังไปฝันเกลียวเงี้ยนหลังนั่นเองเอยู่แม่กับแฟนนี่ไปถ่ายอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหาสี่เลยเห็นน่องเมื่อส่งมันเลขที่หนึ่งห้าสี่หมว่าไปส่งหรอแก้วไปเองวะสันก็เลยว่าไปส่งกูบอกข้อสวดเรือกูสี่ขึ้นไปเองวะสันยังโม่ไปบ้านเลขท,ที่หน,นหนึ่งหาสี่ฝันว่าเขาไปถ่ายเงี้ยนเบิดนีนะมันได้ที่เท่าไหร่นะครับหนึ่งหาสี่ก็เลยตัวหมดตันวนี้ละกับที่ศูนย์แปดศูนย์ พราะ่าสีจางเขาสี่รอยสองคนเนเขาแปดร้อยวสันครับสี่ศูนย์แปดศูนย์กับไปตรงกับเรียนรดอีกแต่ว่ามัดอย่งงี้มักเรียวคือหนึ่งห้าสี่เนาะฝันสองเทียร์ไม่ขึ้นเดียวกันแม่ฝันวุ่นเกี่ยวกับปากนอกจากนี่แหละเงนเลขกระสิบไปสื่อตัวนี้แหละกวนเรียงไหวกวนผู้ใดบ่ววมันใจกัา ว่าท่านสื้อกอไ็ได้หรือว่าอยากกล้องเสียงเบิงกับื่อไว้ในหน้อยเบิ้งแจก๊กใบลอตเตอรี่แจ๊กใบเนาะหนึหาที่ครับกันฟันดีกับจังทู่มาบวกก็ได้นี่<ม>แต่เบิรซับฟันสองหลอดไม่ขึ้นเดียวสี่ร่องไปสื่อมาเซียงเบิงจัคหน่อยกอนเมื่อนี้สิไปรับทรบด้วยสิไปอาเงินสิไปไล่เก็บเงินถือไล่มองพี่น้องไล่มองไล่บอลไปไล่เก็บเงินกัน ตังวงวดไม่ก่อนสีว่าโบกษาเนาะได้ว่าการระวัางด้วยจ้าระวังเรียกอันเนาะจากงวดที่สี่นะคะงวดที่สี่ช่วงนี้เพื่อนกาไฮเบิกทรัพย์เก็บกับเงินเพราะว่าผู้เป็นไฮเบิกทรัพย์สือเอาสือเป็นพิเศษเลยเพื่อนว่ากาโบทราบกับเสือนักเด้ในสามงวดแล้วพวกบอกว่าเอฟซีถือคาร์บอทั้งบ้านนะนะถือกับคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจในเด้อกาโบถือกับคอมเมนต์มาได้เนาะจ้ะ กดไลค์กดแช่์แน่เป็นกำลังใจผู้ใดกดไลค์กดแช่์ได้เงินแสนเงินล้านเดอ้อพี่น้องให้ลำลำด้วยๆซูฟูซูุฟนเนาะค่ะผู้ใดรวมสางพญานาคให้ร้วยกว่าเก่าให้ด้วย,วย,นนวย,วยขึน้นนไปถึกเป็นแสนเป็นล้านก็ถือฤกษ์จะได้แย่ถือหน่อยเนาะค่ะน้องลูกหลานปูงยาให้ด้วยสูฟูสูโฟนอย่าให้มีผู้ถูกภู้งาเด้อซาถูกบารมีปู้งาลูกหลานขอพ้อนเด้อนี่เด้อ เป็นแนวทางเป็นความฝันนะครับต่องวดไว้ก่อนนะ้องเบิกครับย์ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเลขถูก,ขกกันผู้ไดมากจะอยู่ทังเครื่องมาจากเลขงามงารเพื่อกันเลขขึ้นได้ใครจะไปวันจันทร์ก็สามารถไปได้เนาะเบิกครับวันนี้วันหยังวันอาทิตย์วันอาทิตย์ครับผูบ้ไดสิไปตามล่าวันจันทร์มืออื่นสาป,ปั้งนะคะเล้วเบิกครับสีควยมืออื่นเลยเนยนะคะครับผมวาวาเก่งก้อนเก่งก้อนมืออื่นสีควยเลยนะคะครับ ออขอบคุณเบิกทรัพย์ครับขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผมใช้วิจ,จ